บังบูดครับบังบูด
หายแล้ว กินขนมปังกาแฟครับ
นี่คือตีไกลแบบนี้ ใช่ไหม
อ๋อ มุสา
สบายแล้ววันนี้มีผู้หญิงมาทำกับข้าวให้กิน
ขอให้คุณฝั่งที่ถุงนะ
สวยด้วย
โอ้ย
สบายแล้วบาง
ขอบคุณค่ะ
งานนี้ มาชิมฝีมือบอกได้เลยว่า พวกผมมาตกปลาทีมงานทีมฟ็อกเนี่ยไม่เคยมีผู้หญิงมาทำกับข้าวให้กินเลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ถ้าไม่อร่อยก็ขี้แตกเอาอยู่สองอย่างไปครับเดี๋ยวไป ชมน้องกันทำวันนี้ทำอะไรเนี่ย
ต้มยำไก่ค่ะ
อุ้ยบังไม่กินหมูเอ้ยไม่กินไก่ โอ้โหพลาดแล้ว
ทำไมไม่กินไก่อะคะ
อ๋อความจริงบังต้องไม่กินหมูใช่ป่ะแต่นี่บังไรไงไม่กินไก่
จ้ะ
กินหมูแทน
บางไร โอ้
ไปครับ
จ้ะ
นี่ฝากน้องเปรี้ยวไว้ด้วย วันนี้จะมาโชว์ทอดไข่เจียว เมนูที่อร่อยที่สุดตอบได้เลย เก่งสุดแล้วไข่เจียวเนี่ย กับไข่ดาว ฟังเสียงจากการ ตีไข่ก็น่าจะรู้นะความอร่อยไม่ต้องพูดถึง เราต้องตีไข่แบบว่าประมาณชั่วโมงเนี่ย ตีจนมือเมื่อย การเทไข่ต้องเทสูงๆเพื่อความฟู
อืม
แล้วเราก็เอาตะหลิว ค่อยๆแงะมัน แล้วเราก็ปล่อยให้มันเหลืองแล้วค่อยกลับ แค่นี้เองเทคนิคง่ายๆไข่เจียว ไข่เจียวนี่เห็นว่าง่ายบางคนทอดไม่อร่อยนะ ถ้าอยากให้กรอบนี่นะต้องใส่เปลือกไว้ด้วยกรอบแน่นอน
อืม อันนี้รีดน้ำมันเหรอคะ
เสร็จแล้ว ไข่เจียวของเรา เหลืองอร่าม
เสร็จแล้ว
เฮ้ยก็ปล่อย
สวัสดีตอนเช้าวันที่สองค่ะทุกคน ก็ยังอยู่ที่ตกปลาอยู่นะคะ วันนี้เมื่อวานไม่ได้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาว แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกัน แต่ตอนเช้าเนี้ยค่ะ เราไปกู้หนูมากับพี่บางบูดนะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีทำของเขาก่อน <laughs> หนู
หนู หนูหนูต่างชาติหนูหนูนิโก้ เราต้องมาเผาขนให้มันออกเลยเดี๋ยวไปลอกแล้วก็ผ่าท้องแล้วก็มาแบะเอามาย่างอีกทีนึง
อืม
เนี่ยดูดิ ขนาด อันนี้นะเนี่ย มันดึงออกง่ายเลยเห็นปะ
จ้ะ
มันจะลอกง่าย
อย่างที่ไม่โดนไม่ค่อยโดนไฟ
ใช่
ยังลอกง่ายเลย
โอ้ยร้อน พอแล้วเดี๋ยวเรานี่หนูนิโก
จ้ะ ต่อไปเป็นหนู
หนูญี่ปุ่นแป๊บนึง
<laughs>
ร้อนมันร้อนอยู่ต้องให้มันอุ่นก่อน
จ้ะ
นี่พอเราไปเผาแล้วมันจะลอกง่ายอย่างนี้นี่ หลายคนมันมีหลายวิธีนะบางคนก็ เอาไปชุบ เขาเรียกอะไรอะขี้ขี้ผึ้ง
อืม
แต่นี่เราเอามาเผาบางคนก็เอาไปต้ม นี่มันจะลอกง่ายอย่างนี้ครับ ลอกง่ายมากเลย แล้วมันจะหอมถ้าเราย่างเนี่ยมันจะหอม พอกินแล้วล่ะเที่ยงนี้ กับเมนู
ผัดเผ็ดหนู
หนูผัดเผ็ดเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เปรี้ยวทำนะครับ มาชิมกันว่า จะกินได้หรือว่าขี้แตกมีอยู่สองอย่าง <laughs> แต่คงจะหมดแหละเพราะเราไม่มีอะไรกินเรายังไม่ได้ปลา เฝ้าปลาใหญ่ก็อย่างนี้แหละ น้องเปรี้ยวเขาตกไปหมดแล้วไง
<laughs>
ตกหมดฝูงเลย
อืม โดนขิงแล้ว
<laughs>
โอ้ย
นี่โหไง เป็นเมื่อกี้เป็นหนูนิโก้ใช่ไหมนี่เป็นหนูญี่ปุ่นละขาวจั๊วะ ลอกง่ายเนาะ
จ้ะ
อืม เราก็ลอกหนังออกนี้ครับเดี๋ยวเราผ่าท้องไปล้างน้ำแล้วก็มาย่างอีกทีหนึ่ง ย่างให้เหลืองต้องย่างให้ให้เหลืองมาทางทางบ้านหรือว่าย่างแล้วก็มาสับใช่ไหม
จ้ะให้แข็ง จ้ะ โอเค
สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้ปลา และ วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนจะได้เห็นการ featuring กันครั้งแรก ของ ลำระเบิดกับเหยื่อ
หัวเผือก
หัวเผือกเหยื่อของเราชื่ออะไรเนี่ย
เปรี้ยวฟิชชิ่งหัวเผือก
นะฮะเดี๋ยวเราผสมร่วมกันเลยคือมีอะไรใส่แหลกมากเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมากินจำสูตรนี้ไว้ดีนะว่ามาที่นี่ สูตรนี้กินนะแต่ถ้าไม่กินก็
เปลี่ยนสูตร
ปล่อยผ่าน ไปเอาของเปรี้ยวใส่ก่อน
โอเค
นะ นี่ ของเปรี้ยวก็จะเป็นหัวเผือก แต่ของเราจะเป็นหัว พูดไม่ได้เวลามีผู้หญิงเนี่ย นะแล้วก็เดี๋ยวเอาสูตรสองใส่ไปถุงหนึ่ง นะรวม เหยื่อที่ใช้ในทริปนี้ของวันที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมผลงานเรานะ
จ้ะ
วันนี้ทำอะไรให้พวกพี่กินอีก
ผัดเผ็ดหนูกินหนูไปก่อนค่ะปลายังไม่ได้
กินหนู <laughs> คือหนูที่หนูไปหามาเนี่ย หนูน่าจะกินได้คนเดียวนะ <laughs> พวกพี่น่าจะกินด้วยไม่ได้เดี๋ยวพวกพี่กินหน่อไม้แล้วกัน
ได้ค่ะ
นะแต่ถ้าถ้าวันนี้เราได้ปลายี่สกนี่นะบอกเลยว่า
เมนูเด็ด
เมนูนี่นะเรียงตั้งแต่ ริมน้ำไปยันหน้ารถเลย
ไม่พอพี่
<laughs> ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราผสมเหยื่อใหม่นะแล้วก็ตกปลาตอนนี้เที่ยงนะครับก็ เหลือเวลาของช่วงกลางวันเนี่ยอีกประมาณครึ่งวัน
ครึ่งวันจ้ะ
นะครับตกปลาใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับเราต้องเฝ้าต้องรอถ้ามันไม่กินเราก็ ลองหาอะไรทำไปเรื่อยนะอย่างทำกับข้าว คือเดี๋ยวจะตาม ตามไอ้เปรี้ยวมันไปขี้ด้วย นะสำหรับใครที่ ผมว่าทุกคนสงสัยนะผู้หญิงเนี่ยในป่าเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยจะเข้ากัน มันเป็นกิจกรรมของผู้ชาย ของบอยๆเด็กผู้ชายแต่ผู้หญิงเนี่ยพอมาอยู่ในป่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงนะไปติดตามช่องเปรี้ยวฟิชชิ่งได้นะครับเขาใช้ชีวิตยังไงแต่ตอนนี้ฟินฟ็อกอยากรู้อยู่อย่างเดียวเลย
ขี้ยังไง
ว่าไปขี้ยังไงแล้วมีความรู้สึกยังไงกับการที่เข้าป่าแล้วเป็นผู้หญิงต้องไปขี้เวลานั่นไปมันจะหนามตำไหมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาอีกทีได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
ไม่ต้องเขินเพราะว่าคนเราทุกคนต้องขี้ขี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
เข้าไปกับหนูก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะนอกจากการตกปลาเพราะว่าการตกปลาเนี่ยมันมีอีกเยอะมากให้เราได้ดูได้รับชมนะไปครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผสมเหยื่อกัน นั้นมา
วันนี้ก็ได้เวลายามบ่ายแล้ว เวลาหิวของพวกเราอีกแล้ว เมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อวานไปดักหนูได้มาสองตัวกับน้องเปรี้ยว แล้วก็เอาไปย่างนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเปรี้ยวจะโชว์อะไรนะ
ผัดเผ็ดหนูค่ะ
ผัดเผ็ดหนูโอ้ย หนูตัวตัวไม่ใหญ่อะเอาหนูแทนได้ไหม
<laughs>
แล้วเราว่าผัดยังไงผัดพริกแกงใช่ไหมใส่อะไรมั่ง
ใช่ค่ะ ก็ใส่พริกแกงใส่หน่อไม้ดองค่ะพริก
อ๋อ
กะเพรา
แล้วก็ใส่กะเพรา
จ้ะง่าย
หนูมันน้อยเนี่ยเอาแบบเผ็ดๆหน่อยนะโอเคเดี๋ยวให้น้องเปรี้ยวลงมือเลยอะ
ๆจ้ะ
โชว์
โอเค
ดูได้ทำกับข้าวเป็นไม่เป็นนี่ดูการจุดแก๊สเอออย่างนี้เป็นเพราะถ้าจุดไม่ได้ที่ทำไม่ได้ไง
ค่ะแป๊บนึง
ลุย ใส่อะไรน้ำมัน
จ้ะ
อันนี้เก่งเลยปะผัดหนูเนี่ย
ไม่ค่อย
<coughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้พี่มาเนี่ยลำปางเนี่ยยังไม่ได้ขี้เลยสองวัน
ก็ เป็นยาถ่ายของดีเลยค่ะ
<laughs> นี่ขั้นตอนแรกก็พริกแกง อีกหน่อยช้อนช้อน
เผ็ดนะ
เออ โอเค
เร่งไฟก่อน
เดี๋ยวน้องเขามาปรุงนะครับใส่อะไรนะฟ้าใส
ฟ้าไทย
คือรสดี
จ้ะ
ชูรส
อันนี้หมดห่อเลยนะ
โอ้โหนี่เป็นไงคอเดียวกันใส่เยอะอร่อยเยอะ
<laughs> อุ้ยน้ำตาลหก
น้ำมันหอย
จ้ะหน่อยเดียว
แล้วก็น้ำตาลปะ
จ้ะ
ดีๆนะรูมันใหญ่นะเดี๋ยวพวดเดียวไป
หมดเลย
อ่านี่
หนูจะติดหวานหน่อย
ชีวิตน้องเปรี้ยวขาดหวานไม่ได้ แค่นี้
จ้ะ
ก็ดูแล้วไม่ยากเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้อร่อยป่ะนะพี่
เออ อร่อยอยู่แล้วเพราะมีอย่างเดียวให้กิน มีน้องเปรี้ยวมานี่บังสบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ล้างจานอย่างเดียว
ผัดหนู
ผัดหนูผัดหนูผัดหน่อไม้ใส่หนู ไม่ใช่ผัดหนูใส่หน่อไม้ นี่ครับ บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับที่มีสาวๆ แต่เขาไม่โสดนะเขามีสามีแล้ว เขามาทำกับข้าวให้เรากินนะนี่พวกเราสบายแล้ว เดี๋ยวว่า ตักใส่จาน
ไม่ไม่โอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ พูดกับกล้อง กดเลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับฝีมีเอ้ยฝีฝีมือน้องเปรี้ยวฟิชชิ่งนี่ บอกได้เลยน่ารับประทานมาก
แสบท้องรอแล้ว
เหรอโอ้แต่ท้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบังทอดไข่อีกอย่างหนึ่ง
<laughs> จ้ะ
อาจจะเอาเป็นไข่เจียวหรือไข่ต้มดีไข่เจียวเนาะง่ายๆนี่ครับฝีมือน้องเปรี้ยวฝากด้วยนะครับกับน้องเปรี้ยวฟิชชิ่งนะครับนี่ ไป
กินข้าวค่ะ เสร็จแล้ว
เซตสายใหม่
เราจะเล่นของใหญ่นะครับ
โอ้โหชอบของใหญ่เหรอ
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วเปรี้ยวเนี่ย
เราก็
เล็กๆไม่
ใหญ่ๆชอบ
ใหญ่ๆ ชอบ
มันสะใจดิ
ท่านนอ
เอ็นสามสิบปอนด์
ไหนดูเอ็นเจ๊
ไทยฟินครับ
มาเลยผูกให้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อุ้ยตัวแรกของพวกเรายอดเลยว่ะโอ้โห
เอาแล้วทุกคน
มาแล้ว
ตามมาตามมามา ไม่รู้หรอกบูดวัดแรง นู่นนู่นไปนู่นแล้วบัง
เบ็ดเบ็ด เบ็ดเบอร์สิบเบ็ดเบอร์สิบอยู่
ตามไปดิ
เอาแล้ว
มึงลงไปทำไมวะ มานี่แล้ว
เยอะไปเยอะไปบูดเยอะไป
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยแม่เป็นสิบโลเลย่บูด
อุ้ยใหญ
ใช่เหรอ
โอ้ยจริงใหญ่จัดเลย
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นว่ะไม่อยากให้หลุดเลย อย่าหลุดนะลูกพ่อ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
บูด เฮ้ย
ถอนไม่ได้ถอนไม่ได้
หายแล้วเพื่อนไงแล้ว
ถอนไม่ได้มันไม่เงย
ไงแล้วเพื่อนเอ้ยโดนโดนโดน
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยโดนใส่นี่
มึงดิมึงลงมาเยอะหน่อยดิ มึงเยอะให้มันหัวเงยดิอย่างนี้มันไม่ได้ช้อนไม่ได้
ระวังนะพี่
ไงแล้วเพื่อน ไงแล้วเพื่อน
เอาเลยพี่ต้น
ไงแล้วเพื่อนไอ้ ไอ้บังบูดครับบังบูดเอ้ย บังบูดครับบังบูด บังบูดไม่แฮวละครับ
แม่
บังบูด
สองข้างเลยพี่
ก้าวแรก
โอ้
ก้าวแรกหายไหม
ไม่เป็นไรพี่ก้าวแรกไม่เป็นไร
ใหญ่มากเลยอ้วนตุ๊ก
ต่อไปมัน
บอกแล้วมันต้องมากินกลางคืน
เขาคลิป เนี่ยเมื่อเมื่อคืนพี่บัง อะไรนะเมื่อคืนพี่บังบูดแจ้งเกิดที่อ่างแม่วะ
เฮ้ยไม่แล้วไม่เกิดไม่ได้กินแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เลย
เอ้า
ตกใจเลย
อ๋อใช่
บอกได้
อันนี้
บอกได้คำเดียวนะว่าคนจะเกิดอะช่วยไม่ได้อะ
อ่า
ยืนกันห้าหกคน
คนจะเกิดยาคุมกำเนิดก็เอาไม่อยู่ดูดินะ
ลอกดังแอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ดังเหมือนปลาเล็กอ่ะ
ดังแบบแอ๊กเอามันค่อยๆออกแอ๊ก พวกนั้นวัดดิวัดดิวัดดิเขานึกว่าปลาตะเพียนไงเพราะกลางคืนยี่สกไทยที่นี่ยังไม่ค่อยกินเอ้ยไม่ยี่สกเทศที่นี่ยังไม่ค่อยกิน
ป ใช่
ไอ้บังวัดดิโหผมวัดเลยปั๊บแม่งโดดน้ำโอ้โหดีนะ มันมืดไงเราก็เลยไม่ได้ถ่ายโกโปรไว้ก็มาถ่ายเป็นวิดีโอเฉยโอ้โหเท่เลยบอก
อืม หรอ
แจ้งเกิดเลย
แน่
อ่า
ลำปาง
<laughs>
ลำปางหวานเจี๊ยบ
ไฟก็หมดไฟ นี่นะคะ ก่อนกลับก่อนแยกย้ายปิดคลิปกัน
รับไว้ให้คิดถึง
<laughs> พี่วางผลมีดไว้ให้
ยี่สิบนะเล่มยี่สิบ
โอ้
แพงกว่าลุงหน่อยลุงสิบบาทใช่ไหมนี่ยี่สิบ
<laughs> อันนี้คือเหมือนแบบว่าอาชีพเดียวกันอะในตอนออกทริปอะ เป็นแบบไม่ใช่อาชีพเขาเรียกว่าอะไรวะ หน้าที่เดียวกัน
ไม่ใช่ที่นั่งเรียบร้อยนี่กลัวไข่ออก
คมไหมคะ
ลองมาล่ะ
<laughs> โอเค นี่นะคะกำลังติดกล้องรถยนต์ให้รถ โต๊ดฟินฟ็อกนะครับ กล้องติดรถยนต์ที่เป็นอาชีพของเรา อาชีพหลัก ที่ทำให้มาได้ตกปลา อยู่ทุกวันนี้ อันนี้เป็นวิธีติดกล้องหลังนะครับ จะมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังในหนึ่งชุดนะคะ นี่คือกล้องหน้าครับ กล้องหน้ากล้องหลัง ตั้งค่าพร้อมใช้งาน